สวัสดีครับมาพบกับ การอัปเดตเครื่องเสียงรถยนต์ ที่คิดที่แล้วที่ผมบอกว่ามันเดี้ยงไปนะครับ Kevlar K2225 นะครับที่ว่าอาการมันเดี้ยงก็คือว่า จริงๆแล้วก็คือมันมีไฟค้างอยู่ในเครื่องนะครับคือตอนนี้มันดีแล้วครับตอนนี้ดีแล้วกลับมาดีแล้ว ตอนนี้ผมเอากุญแจรถยนต์คือบิดลงหมดนะครับปิดไฟทุกอย่างครับที่อยู่ในรถนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟนาฬิกาหรือไฟกล้อง ไฟที่เขี่ยบุหรี่ทุกอย่างนะครับปิดหมดเลย แล้วก็ พอไม่มีไฟหล่อเลี้ยงมันก็ดับนะครับตอนนี้ดับ นี่ครับเราจะทำให้ดูนะครับ นี่คือผมเปิดสวิตช์ไฟนะสวิตช์กุญแจครับ กล้องทำงานนะครับนาฬิกาทำงานนะครับ ครับ แล้วก็ไฟก็เข้าเครื่องนะครับตอนนี้เครื่องเสียงใช้ได้ปกตินะครับ ทุกอย่างปกติหมดเลย ใช้บลูทูธใช้ USB เสียบฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ใช้บลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ ทุกอย่างทำงานได้ปกติครับเนี่ยครับ เพลงก็เล่นได้ปกติ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าผมทำยังไงนะ ผมก็คิดค้นหาวิธีอยู่ตั้งนานครับ ผมคิดว่าคือที่ผมคิดว่ามันน่าจะ มีไฟค้างอยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าที่ผมคิดนะ มันน่าจะมีไฟค้างอยู่ในเครื่อง ผมก็เลยลองเอาสายนี่ครับสายเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เนี่ยครับมาเสียบตรงนี้ครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับเนี่ยเป็นรูปชาร์จแบตครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นช่อง USB สำหรับเสียบฟังเพลงนะแล้วก็ช่องใส่ SD card เล็กๆนะครับ แล้วก็ช่องเนี้ยจะเป็นช่อง USB เหมือนกันแต่ว่า มันจะมีสัญลักษณ์ไว้สำหรับเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ผมก็เลยลองดูนะครับ เพราะผมคิดว่ามันจะต้องมีไฟค้างอยู่ในเครื่องแน่ๆเลยครับเลยลองเอาไอ้ นี่ครับสายมาเสียบ แล้วก็เอาเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือครับ <coughs> เสียบเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย ปุ๊บนะครับ คือพอเสียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเอาสวิตช์ไฟลงหมดเลยนะคือเอาสวิตช์ไฟลงหมด ไม่มีไฟ จากในแบตเตอรี่มาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ในรถยนต์นะครับ แล้ว ผมก็ลองเอาสายนี้เสียบ เข้าโทรศัพท์ปรากฏว่า ตอนเสียบใหม่ๆนะครับมันมีไฟเข้านะครับมันมีไฟเข้าโทรศัพท์ ประมาณสัก5 วินาทีนะครับประมาณ5 วินาทีเนี่ย เครื่องเสียงตัวนี้ก็ดับไปเลยครับ แล้วไฟที่ชาร์จเข้าโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วครับไม่เข้าแล้ว แล้วเครื่องเสียงก็ดับไปเลย พอผมบิดกุญแจขึ้นมานะครับ มันก็จะดับเงี้ยครับ คือมันดับไปเลยเนาะ ผมก็เลยลองบิดกุญแจรถขึ้นมาขั้นหนึ่ง นี่ครับ ก็จะมีไฟขึ้นมาหล่อเลี้ยงเครื่องตามปกติ คือเครื่องก็ทำงานตามปกติครับ ก็ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีไฟตกค้างอยู่ในเครื่องนะครับ มันมีไฟค้างอยู่ ในตัวเครื่องนะครับ ก็ทำให้เครื่องแฮงก์ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอาการอย่างนี้นะทำให้เครื่องแฮงก์ครับ คือเหมือนกับโทรศัพท์มือถือมันแฮงก์อ่ะ มันแฮงก์ได้ไงไม่รู้นะ แปลกเหมือนกัน อาการเหมือนมือถือค้างนะครับ มือถือแฮงก์นะครับ พอเราดึงไฟออกจาก USB ตัวนี้ครับ ดึงออกหมด จนไฟไม่เหลือในด้วยการดึงไปเข้าโทรศัพท์มือถือเราครับ ไปชาร์จโทรศัพท์มือถือเรา แล้วทีนี้พอไฟออกหมดปุ๊บ เครื่องไม่มีไฟหล่อเลี้ยง มันก็ดับไปเลยครับ แล้วพอเราปิด เราเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาไฟมันเข้ามาหล่อเลี้ยง มันก็ทำงานตามปกติก็กลับมาดีเหมือนเดิมครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ถึงมือช่างครับ ทีแรกผมว่าจะเอาไปให้ช่างดูนะไอ้ร้านที่ว่าติดเครื่องเสียงนะครับ แต่ยังไม่ทันไปครับ พอดีมันเกิดปิ๊งขึ้นมาในหัวก่อนว่าเอ๊ะมันน่าจะมีวิธีแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมก็เลยลองดู ปรากฏว่าใช้ได้ครับ กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วครับผม Kevlar K225 นะครับ K2225 ครับ ยี่ห้อนี้ก็รู้สึกว่าจะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะไอ้รุ่นที่มีจอใหญ่ก็มีครับเป็น Android เขาเรียกว่ารุ่นที่รองรับระบบ Android นะครับ มันก็มีเยอะนะครับ มีหลายราคา แต่ไอ้เครื่องนี้ราคาถูกครับไม่แพงครับ ราคาไม่แพงเครื่องนี้ครับถูกๆแต่ก็ดีอยู่นะเสียงก็ใช้ได้ บลูทูธก็มี USB เสียบ memory ได้นะครับ เสียบชาร์จแบตได้ เสียบสายเข้าได้ครับนี่ครับตรงนี้ครับ มีแจ็ค 3.5 ตรงนี้รูแจ็ค 3.5 แล้วก็สามารถรับสายได้ด้วยนะเนี่ย รับโทรศัพท์ได้ด้วยก็มีไมค์ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้คือไมค์นะ เป็นไมค์เอาไว้รับโทรศัพท์นะครับเนี่ยตัวนี้ เสียงที่เขาโทรมาก็เสียงก็จะออกลำโพง ส่วนไมค์ส่วนเสียงที่เราพูด เวลารับโทรศัพท์มันก็จะเข้าตรงไมค์เนี่ยครับเนี่ย มีปุ่มวางสายรับสายนะครับปุ่ม รับโทรศัพท์ได้ครับ <coughs> กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ Kevlar